เหรียญนี้ที่ติดไว้นะครับ นี่ ปลุกเสกเกจิ สองเกจิ วัดบางวัว 17 เลย 17 หลังสิงห์ กับหลวงพ่อรวย เป็นเหรียญกฐินนะครับ เป็น 60 กฐิน 60 ที่ติดไปกับรถ อันนี้ของพี่ให้หลวงพ่อรวย หลวงพ่อพัด สองเหรียญนี้ไม่ได้เอาติดรถไว้ เอาติดไว้ที่บ้าน แต่หลวง เหรียญนี้ติดไว้คู่กับกฐิน 60 นี่ครับ สองเหรียญนี้